คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต Gen Z ได้อย่างไร คำถามนี้อาจดูโตกว่าจริง แต่ OPPO กำลังพิสูจน์คำตอบผ่านการร่วมมือกับ KOKORO cos งานคอสเพลย์ยักษ์ใหญ่ที่ MCC HALL บางกะปิ ที่นี่ OPPO Reno14 Series 5G ไม่ได้เพียงแค่เป็นสมาร์ทโฟน แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเก็บถิ่นวัฒนธรรมและความสนุกสนานของวัยรุ่น Gen Z ไว้เป็นทรัพย์สิน OPPO ที่รู้จักในฐานะ The AI Portrait Expert ไม่เพียงแต่เข้าใจเทคโนโลยี แต่ยังเข้าใจ Gen Z ด้วยการจัดบูธ Photobooth ฟรีในงาน KOKORO cos นี้ เป็นโอกาสที่ดีให้เหล่าสาวคอสเพลย์ได้สัมผัสกับความสามารถของ OPPO Reno14 Series 5G ในการถ่ายภาพพอร์ตเทรตที่สวยงามด้วยกล้องพอร์ตเทรตซูมได้ 3 5x ทำให้ภาพมีมิติใกล้ชิดและโดดเด่นเหมือนกับการใช้เลนส์จากกล้องใหญ่ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ OPPO ไม่ได้หยุดที่การแสดงความสามารถเท่านั้น ในงานนี้ OPPO ยังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงานคือการแจกหูฟัง OPPO Enco Buds3 Pro ที่สุดของหูฟังไร้สายจำนวน 5 รางวัลแค่ถ่ายภาพจาก Photobooth ที่ถ่ายด้วย OPPO Reno14 Series 5G และโพสต์ลงบน Facebook พร้อมติด #Reno14SeriesTH ถ่ายสตรีทพอร์ตเทรตสวยสุด คุณคิดว่าการร่วมมือครั้งนี้เป็นการตอกย้ำถึงอะไร OPPO ไม่ได้เพียงแค่ขายสมาร์ทโฟน แต่พวกเขากำลังสร้างประสบการณ์และเข้าใจความต้องการของ Gen Z อย่างแท้จริง การเก็บถิ่นวัฒนธรรมความสนุกสนาน และความท้าทายของวัยรุ่นคือสิ่งที่ OPPO ต้องการสนับสนุนและ OPPO Reno14 Series 5G กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พวกเขาบันทึกความทรงจำเหล่านี้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ https://www.facebook.com/phattai ติดตามรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ https://www.oppo.com/th/smartphone/series-reno/reno14/ อัปเดตราคาล่าสุด OPPO Reno14 Series 5G ราคาล่าสุด